พฤศจิกายน คิดค้นพบกับ MySci สัมผัสความน่าตื่นตาของธรรมชาติ ลึกลงไปใต้มหาสมุทรคือจุดเริ่มต้นของวงจรชีวิตบนโลกใบนี้
มหาสมุทรก่อตัว แต่การปะทะของดวงดาวขนาดเล็กและดาวหางอย่างต่อเนื่อง
ใน ดาวโลกมหัศจรรย์ พบกับแนวคิดของนักวิทยาศาสตร์ ที่พยายามจะสร้างแผนที่จักรวาลขึ้น แต่พื้นที่ที่แท้จริงของจักรวาล ยากจะคาดคะเนได้
นี่ถ้าพูดว่าเรากำลังจะสร้างแผนที่จักรวาลมันคงจะดูบ้ามาก มันดูเหมือนความอหังการอะนะครับ <chuckles>
ใน จักรวาลใหญ่แค่ไหน ใครคือผู้กำหนดสีสันต่างๆ ค้นหาคำตอบว่า สีที่สายตาเรามองเห็นนั้น จะเหมือนกับสีที่คนอื่นมองเห็นหรือไม่
เราทุกคนเห็นสีเหมือนกันหรือไม่ ผมคิดว่าที่คนทั่วไปพูดกันนั่นก็จริง
ใน ภาพลวงตา ดวงจันทร์มีผลมากมายต่อสมดุลบนโลก แต่จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง หากวันหนึ่งมันหายไป
เหตุการณ์อย่างยุคน้ำแข็งเป็นสิ่งที่เราคิดว่าเป็นหนึ่งในเหตุการณ์สำคัญของโลกเลยค่ะ เหตุการณ์มันอาจจะเลวร้ายกว่านั้นอีกหลายเท่าถ้าหากว่าโลกเราไม่มีดวงจันทร์อยู่นะคะ
ใน เมื่อโลกไร้ดวงจันทร์ ตลอดเดือนพฤศจิกายนทางช่อง MySci Good TV โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม สาม เก้า เก้า